ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย อ่ะเรามาตามสูตรอีกสูตรหนึ่งแล้วครับวันนี้ วันที่เท่าไหร่แล้ว แป๊บเดียวนะไปวันที่เก้าแล้วนะครับผม วันนี้วันที่เก้านะ อ่ามาตามสูตรใหม่ สูตรใหม่อ่ามาดูทุ่งนาสิครับฝนตกแรงนะฮะน้ำท่วมไปหมดเลย นะฮะ ตัวเลขอ่าเที่ยวนี้จะมาเลขขี้จะมาไหม วิ่งที่ห้ากับเจ็ดนี่นะห้านี่นะเจ็ด ห้าเจ็ดสามจะมาไหมเที่ยวนี้วางตัวเลขให้ดู นะครับนี่ห้านี่เจ็ดนี่สามนะ เอาตรงไหนดีกว่าตรงนี้ดีกว่านี่นี่ห้าเจ็ดสาม หรือจะมาที่แปดเจ็ดสามล่ะครับ อ่ะยังไม่ทราบกันนะฮะ ปู่เยี่ยมจะพามาดูสูตรใหม่ อาชมปู่เยี่ยมเลี้ยงให้ดูแล้วยกมาเลยทั้งแผง คลิปนี้ขอน้อยๆนาทีนะฮะ อธิบายกันหน่อยนะครับผม เลขชุดนี้มีชื่อว่าชุดหมากแปดแตก หมากแปดแตก <laughs> หมากแปดแตกอ้าวต้องอ่านช้าๆนะฮะ อย่าอ่านเร็วนะวันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกห้านะฮะ สมมติว่าเลขออกหกสี่สอง <coughs> เราก็เรียงลำดับตัวเลขไปเลยนะฮะ หกสี่สองก็สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเรียงไปอย่างนี้นะฮะ อ่าเรามาจับตัววิ่งของตัวเลขนะ ตัวเลขจะมาวิ่งที่ เอาหลักตรงนี้นะ สองสามสี่ห้าเนี่ยจะมาตัวคือสามกับห้า เลขวิ่งนะหกสี่สองจะวิ่งสามกับห้า เราจับมาทั้งยวงเลยนะสามกับห้านี่ สามก็สามเจ็ดหนึ่งห้าห้าก็ห้าเก้าสามเจ็ดนะ อ่าเลขหลักอื่นที่เราไม่วิ่งเรายกออกทั้งหมดเลยนะ อ่าปู่เยี่ยมจะยกออกให้ดูนะฮะ อ่ายกออกไปแล้วเอาเหลือตรงกลางสี่ก็ยกออกไปด้วยนะฮะ สี่แปดสองหกยกออกไปด้วย อ่าพอยก ออกไปทั้งหมดแล้วนะฮะก็จะเหลือเลขเป็นหลักๆให้เห็น อ่าเห็นอยู่แค่สามห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสามห้าเจ็ดนะฮะ อ่าเรามาตามดูกันว่า เลขสามห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสามห้าเจ็ดจะมาไหมในชุดเลขหมากแปดแตก มันเข้าคู่กันเองนะครับสามเข้ากับห้านี่ สามห้าห้าสามได้นะแปดเก้าเก้าแปดได้หนึ่งสามสามหนึ่งได้ห้าเจ็ดเจ็ดห้าได้ นะกลับกันได้นะฮะ อ่าสมมติว่าเราเรียงอย่างนี้อ่าเรามาเขียน เสียใหม่นะ จะเป็นกลุ่มเลขที่เข้าคู่กันเลยนะเข้าคู่กันอัตโนมัติ นะครับผม นี่นะนี่นะ เข้าคู่กันอัตโนมัตินะ อ่าถ้าเขียนให้ดูถึงจะกลับได้นะอ่า ปู่เยี่ยมจะเขียนให้ดูนะได้ที่สามห้า กับห้าสาม เจ็ดเก้า กับเก้าเจ็ด หนึ่งสามกับสามหนึ่ง ห้าเจ็ด กับเจ็ดห้า อ่ะเลขจะมาตัวไหนครับผม เลขจะมาตัวไหน จะมาตามนี้ไหม นะครับผม อ่าตัววิ่งวิ่งที่ไหนนะ ตัววิ่งก็วิ่งที่ สามกับห้านะฮะงวดนี้สามกับห้า นี่นะสาม ห้า สามกับห้ามีแค่สามห้าห้าสามหนึ่งสามสามหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดห้านะฮะ ในชุดที่มีชื่อว่า ชุดหมากแปดแตกนะครับได้เลขแปดตัวนะจะแตกไหม อ้าวก็รอตัดสินกันในวันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกห้านะครับ ในชุดหมากแปดแตกนะครับผม อ่ะอันนี้เป็นการนวัตกรรมใหม่ ไม่ได้เขียนแต่เรียงเลขให้ดูนะครับผม จะมาตามนี้หรือไม่จะมาตามนี้หรือไม่นะฮะ อ่ะปู่เยี่ยมอำลาพาจากนะครับผม นำตัวเลขที่ได้นะ สามห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสามห้าเจ็ด ไปหยิบลอตเตอรี่ออกจากแผงกันลองดูว่าชุดหมากแปดแตก จะปังปังไหม สูตรนี้เพิ่งทำเป็นงวดแรกนะครับผม แต่ว่าแนวทางมันเข้าดี อ่าจะดังคู่ชุดหมากล้อมไปได้หรือไม่ ติดตามกันต่ออ่ะอำลาพาจากเท่านี้นะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วทุ่งนาก็น้ำท่วมเยอะ อ่ะอยู่ดีมีสุขกันทุกท่านนะครับผมนำตัวเลขไปหยิบลอตเตอรี่ออกจากแผงลองดู นะครับผม ถ้าหากว่า ได้การนะ ก็จะขอบคุณในชุดหมากแปดแตกนะครับผม แปดตัวไม่เยอะนะ หกตัวก็ไม่เยอะแปดตัวก็ไม่เยอะอ้าวปู่เยี่ยมลานะครับไปแล้ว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 เดี๋ยวน้ำท่วม ไปแล้วไปแล้ว